สูญตวิโมกข์ โดยทุกขญาณ เป็นเรื่องขันธ์ เป็นเรื่องขันธ์โดยมาก จุดที่ใช้ในการพิจารณาเป็นเรื่องขันธ์ ขันธ์ห้า ซึ่งเป็น base element เป็น base element ที่ เป็นฐานของ อินทรีย์ ยี่สิบสอง ความเป็นชายความเป็นหญิงก็หนีไม่พ้นขันธ์ห้านี่แหละ อัตภาพความเป็นหญิง มาจากสัญญาความทรงจำ มาจากความคิดปรุงแต่งมาจากรูปลักษณ์ทางกาย ที่มีความไม่แตกที่มีความแตกต่างออกไปจากความเป็นชาย ความรู้สึก ในความรู้สึกถ้าเกิดไม่ได้ถ้าไม่มี ไม่มี data ในสัญญาที่ถูก ที่พลิ้วตัว ออกมาเวลาถูกกระตุ้นนะครับโดยการ โดยการรับรู้มันเป็นวงจรที่ ที่มหัศจรรย์เป็นวงจรที่มหัศจรรย์แต่วงจรมหัศจรรย์ซับซ้อนเนี่ย ทำให้เราวนอยู่ในวัฏจักร นั้นต้องเข้าใจเรื่องขันธ์ให้ดี สิ่งที่ผมพิมพ์นั้นผม ทำความเข้าใจมันโดยแยบคาย ในสไตล์ของตัวผมเองนะครับ ซึ่ง จากหนึ่งไปที่ห้าและจากห้ามาที่หนึ่ง ในลักษณะของการขึ้นและลง รูปเนี่ยจะว่าหยาบที่สุดก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันจะว่าซับซ้อนที่สุดก็ได้ ในเวลาพระพุทธเจ้าเรียงอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจะเรียง สิ่งสำคัญ แล้วก็ ไล่ไล่ไล่ลงไป โดยเรียงสิ่งง่ายแล้วก็ไล่ไล่ไล่ลงไปจนถึงสิ่งที่ยากที่สุด มันมงคลชีวิตเนี่ย เริ่มจากคบไม่คบคนพาลก่อนแล้วไปจบที่ จิตเกษมจากโยคะเนี่ยคือจิตเกษมจากโยคะคือพระนิพพานข้อสามสิบแปดข้อสุดท้าย เริ่มจากหยาบไปหาละเอียด ในเดียวกันในขณะเดียวกันถ้าเรามองดีๆไอ้ละเอียดนั้นก็เป็น เป็นความซับซ้อนน้อย แต่พอไอ้หยาบๆเนี่ยก็ดูเป็นความซับซ้อนที่มาก งงไหม นะครับเราลองไล่ดูนะ เราจะเข้าใจ สบายๆได้มานั่งมองสายแพทย์น่าจะเข้าใจได้ ได้ชัด ลองดูในเชิงของว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียงกันขึ้นเป็นบันไดขึ้นไปโดยให้รูปอยู่ข้างล่างที่สุด อะไรหยาบที่สุดอะไรละเอียดที่สุดน่าจะเป็น เป็นขั้นๆของมันโดยมันถูกเรียงไว้อย่างเหมาะสมโดยพระพุทธเจ้าแล้ว ในขณะเดียวกันอะไรหลวมที่สุด อะไร เล็กที่สุดอะไรปราณีตที่สุด แล้วก็อะไรซับซ้อนที่สุด มันก็จะถูกวางไว้แล้วนะครับเพียงแต่มันจะวางขึ้นวางลงแค่นั้นเอง แล้วแต่เราจะมองมุมตะแคงไหน